วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับ ผลิตภัณฑ์ที่เขาจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูตับนะคะก็ลดพวกไขมันในเลือดนะคะลดไขมันในเลือดลดไขมันใน ที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเรานะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าเลซิตินอีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากๆนะคะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเลซิติน กับวิตามิน อี กันก่อนนะคะว่ามันมีประโยชน์มีที่มาที่ไปยังไงนะคะ เลซิติน อี กับวิตามิน อี นะคะเขาจะผสมผสานนะคะคุณสมบัติเด่นเป็นหนึ่งเดียวที่เปี่ยมคุณค่านะคะ เลซิตินคืออะไรเลซิตินก็คือสารประกอบนะคะที่มีความซับซ้อนนะคะซึ่งเป็นไขมันนะคะจริงๆเขาเป็นไขมันนะเรียกว่าฟอสโฟลิปิดนะคะหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเลซิตินฟอสโฟลิปิดนะคะฟอสฟาติดิลโคลินนะคะซึ่งมีน้ำหนักใกล้เคียงกับพวกไตรกลีเซอไรด์และมีโครงสร้างแยกออกเป็นห้าส่วนก็คือ กรดไขมันอิ่มตัวนะคะกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะแต่ว่าเป็นกรดไขมันจำเป็นนะแล้วก็มีเกลือฟอสเฟตนะคะแอลกอฮอล์และกลีเซอรอลนะคะ นอกจากนี้มักพบในโมเลกุล ของวิตามิน บี รวมอยู่ด้วยนะคะเช่นโคลีนนะคะอินอซิทอลนะคะรวมถึงกรดอะมิโนบางชนิดนะคะ ทำให้เลซิตินนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการนะคะจากสารอาหารต่างๆที่ประกอบอยู่ในตัวของมันนั่นเองนะคะ แล้วเลซิตินนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสาร emulsifier นะคะเขาจะทำให้ น้ำและก็น้ำมันนะคะละลายเข้ากันได้ด้วยนะคะด้วยคุณสมบัตินี้ค่ะจึงทำให้ไขมัน ที่มันแขวนลอยในน้ำเนี่ย แขวนลอยได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะเลซิตินยังมีส่วนประกอบของผนังเซลล์ทุกชนิดและก็อวัยวะต่างๆในร่างกายทั้งยังเป็นองค์ประกอบของน้ำดีอีกด้วยนะคะใครมีปัญหานิ่วท่อน้ำดีอุดตันเนี่ยแนะนำเลซิติน อี นะคะอ่าแล้วก็แหล่งกำเนิดของเลซิตินนะคะก็มีตั้งแต่เรื่องของแหล่งธรรมชาตินะคะในแหล่งธรรมชาติเนี่ยเราพบได้ทั้งในพืชและสัตว์นะคะโดยเฉพาะมากในไข่แดงนะคะสมองหัวใจนะคะถั่วเหลืองเมล็ดทานตะวันถั่วลิสงจมูกข้าวสาลีนะคะเป็นต้นพวกนี้นะคะเราจะเจอได้นะคะส่วนใหญ่อาหารเหล่านี้ค่ะแต่มันจะมักจะให้ คอเลสเตอรอลสูงด้วยนะคะโดยเฉพาะพวกพวกไข่แดงพวกนี้ค่ะก็กลายเป็นว่าถ้าเราเลือกทาน เลซิตินจากธรรมชาติที่ไม่ได้ผ่านการสกัดนะคะเราก็จะได้ของแถมเป็นพวกคอเลสเตอรอลด้วยนะ แล้วร่างกายมนุษย์ล่ะคะสามารถผลิตเลซิตินได้ไหมจริงๆแล้วร่างกายมนุษย์ค่ะสามารถผลิตเลซิตินขึ้นได้เองนะคะ จากตับนะจากตับของเรานะคะจากนั้นพอร่างกายตับผลิตออกมาแล้วอะค่ะเลซิตินเขาจะผ่านเข้าไปใน ลำไส้เล็กนะคะก่อนที่จะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด สารตั้งต้นที่ร่างกายใช้ผลิตเลซิตินก็พวกกรดไขมันจำเป็น เช่นวิตามิน บี และก็สารอาหารอื่นๆนะคะ หากร่างกายได้รับสารอาหารต่างๆเหล่านี้ไม่เพียงพอค่ะ หรือประกอบกับถ้าเราเกิดสภาวะความเครียดนะคะ ใครที่เครียดเยอะๆ คิดวิตกกังวลตลอดเวลานะคะ หรือว่า พอมีพอมีอายุเยอะขึ้นอายุมากขึ้นนะคะ มันจะสัมพันธ์กับความเครียดใช่ไหมคะ พออายุ มากขึ้นนะคะ เครียดมากขึ้น ก็จะส่งผลให้ร่างกายค่ะสร้างเลซิตินได้ไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งมีโอกาสเกิดโรคภัยต่างๆตามมาได้มากมายนะคะ เห็นเช่น โรคอะไรบ้างคะ เช่นโรคหัวใจนะคะ โรคนิ่วในถุงน้ำดีเป็นต้นนะคะ พวกนี้สังเกตไหมคะ คนพอยิ่งสูงอายุมากขึ้น แล้วก็ยิ่งร่างกายแบบ สะสมไขมันเยอะๆค่ะ เขาก็จะเป็นโรคหัวใจกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเลซิตินกับสุขภาพล่ะคะ อ่า มีความสำคัญยังไง เลซิตินกับการลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ อันนี้คนครูแอฟว่าเป็นกันเยอะมากเลยนะ เรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ก็ เนื่องจากการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนั่นนะคะ มาจากปัจจัยเสี่ยงของการที่เรามีระดับคอเลสเตอรอลนะคะ และไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดสูงนะคะ บทบาทของเลซิตินนะคะ เขาก็จะมีผลต่อการลดอัตราความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดนะคะ จะอยู่ที่กลไกที่มีผลต่อคอเลสเตอรอลนั่นเองนะคะ จากการศึกษาโดยการใช้ให้เลซิตินนะคะ แก่ผู้ที่อยู่ในภาวะไขมันสูงค่ะ ภายใต้เงื่อนไขและระยะเวลาที่ควบคุมนะคะ ก็คือผ่านเรื่องของการทดลองอะค่ะ ก็จะพบว่า ระบบไลโปโปรตีนชนิด แอล ดี แอล นะคะ จะลดลงในขณะที่ เอช ดี แอล นะคะ จะสูงขึ้นนะคะ โดยกลไกดังกล่าวสามารถอธิบายอธิบายได้จากคุณสมบัติของเลซิตินดังต่อไปนี้ที่จะพูดให้ฟังนะคะ ลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลในทางเดินอาหารนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สอง กลไกการเพิ่มการสร้างน้ำดีนะคะ จากคอเลสเตอรอลนะคะ เลซิตินจะมีผลต่อการดูดกลับน้ำดีในทางเดินอาหารให้ลดลงนะคะ จึงส่งผลให้ร่างกายเร่งการสร้างน้ำดีโดยดึงคอเลสเตอรอลในเลือดที่เป็นองค์ประกอบของ อ่าการสร้างน้ำดีมาใช้เพิ่มขึ้น ผลก็คือพวกการขนส่งคอเลสเตอรอลจากเลือดไปสู่ตับเพิ่มขึ้นนะคะ เลซิตินยังส่งผลนะคะต่อไตรกลีเซอไรด์ในกระบวนเร่งการสลายอีกด้วยนะ สุดยอดนะคะ และข้อสามนะคะ กลไกของเขาก็ในเรื่องในการขนส่งคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะในกระแสเลือดเนี่ยให้มันสะดวกขึ้น พอการขนส่งแบบไหลเวียนสะดวกใช่ไหมคะก็จะทำให้ ลดความเสี่ยงของคอเลสเตอรอลที่เกาะตามผนังหลอดเลือดได้นะคะก็กลายเป็นว่าเส้นเลือดเราก็จะสะอาดขึ้นนะคะเลือดก็จะไหลเวียนดีด้วยผลจากเลซิตินนี่เองนะคะนี่ค่ะให้ดูในรูปนี้นะคะก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการภาพของการอุดตันของเส้นเลือดจะเห็นว่า อ่าอันนี้เป็นอ่าสมมติว่าเป็นภาพตัดขวางของเส้นเลือดนะคะภาพที่หนึ่งจะเห็นว่า เส้นเลือดโดยปกติค่ะจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจน้อยที่สุดเนื่องจากไม่มีไขมันมาอุดตันนะคะซึ่งจะพบในกลุ่มเด็กเล็กๆที่เพิ่งคลอดนะคะยังไม่มีการสะสมของไขมันหรือว่าพวกสารพิษอะไรต่างๆในร่างกายนะคะหลอดเลือดจะสะอาดมากๆนะคะอ่ะ แล้วเรามาดูภาพที่สองกันนะคะภาพที่สองอ่ะเส้นเลือดที่เริ่มมีไขมันอุดตันนะคะตัวนี้ละค่ะจะเป็นจุดเริ่มนะคะที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและทำให้หัวใจเราต้องทำงานหนักมากขึ้นนะคะพอไขมันเริ่มไปเกาะ เลือดอ่าเลือดมันก็ไหลเวียนช้าลงหัวใจก็ต้องปั๊มใช้แรงปั๊มเยอะขึ้นใช่ไหมคะอ่า เรามาดูภาพที่สามนะคะภาพที่สามก็คือการไหลเวียนของเลือดจะลดลงนะคะเนื่องจาก มีไขมันอุดตันเพิ่มจำนวนมากขึ้นจึงทำให้การลำเลียงเลือดเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะเป็นไปอย่างลำบากยากมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยเริ่มสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเราถ้ายิ่งไม่ดูแลตัวเองค่ะปล่อยให้ไขมันสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็จะไปสู่ภาพที่สี่นะคะก็คือ เส้นเลือดลักษณะนี้แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคหัวใจนะคะ เนื่องจากไขมันอุดตันจนเหลือเพียงทางผ่านเล็กๆนิดเดียวเองเห็นไหมคะ สำหรับการลำเลียงเลือดเท่านั้นซึ่งหากเกล็ดเลือดเริ่ม เกาะตัวนะคะจับเป็นก้อนหรือว่าลิ่มเลือดก็จะกีดขวางการเดินทางของเลือดนะคะอย่างเฉียบพลันหรือหากเกิดการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะคะจะทำให้อวัยวะนั้นขาดเลือดได้เลยนะคะ หรือหากการเกิดการตีบตันบริเวณเส้นเลือดฝอยที่หัวใจก็อาจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจบริเวณนั้นตายนะคะหรือว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายได้นั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ ความอันตรายของไขมันที่มันเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดของเรานะคะ น่ากลัวไหม อ่าแล้วเลซิตินนะคะกับการลดความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีนะคะมีผล ไปช่วยยังไงนะคะ เลซิตในถุงน้ำดีค่ะจะ มีน้ำดีอยู่ใช่ไหมคะน้ำดีเนี่ยเขาก็จำเป็นต่อการย่อยไขมันใช่ไหมคะ และก็เขาจะนำสารอาหารที่สำคัญเช่นพวกวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะมีวิตามินอะไรบ้างคะเราเรียนกันมาแล้วมีวิตามิน A D E K ใช่ไหมคะอันนี้จะละลายในไขมันนะคะน้ำดีเขาก็จะพาวิตามินพวกนี้ค่ะเข้าไปสู่กระแสเลือดนะคะ แล้วน้ำดีนะคะ เขาก็จะประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญสามส่วนก็คือกรดน้ำดี เลซิตินและคอเลสเตอรอลนะคะ กับเม็ดสีที่ทำให้เกิดเป็นสีเขียวนะคะ เห็นค่ะน้ำดีถ้าเราอ่าถ้าใครได้เห็นนะคะมันก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ แล้วเลซิติน ในน้ำดีก็จะทำหน้าที่สองประการก็คือจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันและควบคุมคอเลสเตอรอลนะคะ และเลซิตินในน้ำดีจะละลายไขมันทำให้แตกตัวเป็นอณูเล็กๆค่ะ ที่สามารถย่อยได้และร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ น้ำดีจะต้องอาศัยเลซิติน ซึ่งเป็นสาร emulsifier นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยทำให้คอเลสเตอรอลนะคะที่มันอยู่ในร่างกายเราอะค่ะ ไม่ว่าจะร่างกายผลิตขึ้นมาเองหรือเรารับประทานเข้าไปค่ะเขาตัวน้ำดีไอ้ตัวเลซิตินตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยให้ตัวคอเลสเตอรอลน่ะไม่ตกตะกอนในเลือดในน้ำเลือดนะคะ และเมื่อใดที่ปริมาณเลซิตินนะคะกับคอเลสเตอรอลไม่สัมพันธ์กัน ก็จะทำให้เกิดการก่อตัวและตกตะกอนของคอเลสเตอรอลในถุงน้ำดี จนทำให้เกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้นะคะ เนี่ยจริงๆ ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ ก็เพิ่มในเรื่องของปริมาณของเลซิตินนะให้สัมพันธ์กับปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายเราก็แค่นี้เองค่ะ จริงๆ หลักการมันไม่ยากนะ แต่ว่าพอเราไปเน้นไปทานเรื่องยาค่ะ มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่จริงๆ เรื่องของสารอาหารค่ะ ถ้าให้สมบูรณ์สมดุลกันนะคะกับร่างกายเนี่ยเขาก็จะจัดการร่างกายของเราให้อยู่เป็นปกติได้นะคะ อ่าอีกตัวหนึ่งเลซิตินกับสมองเห็นไหมคะประโยชน์ของเลซิตินมันเยอะนะ องค์ประกอบของเยื่อบุผิวของเซลล์สมองและเซลล์ประสาทค่ะ รวมทั้งสารสื่อนำประสาทนะคะอ่าชื่ออะซิทิลโคลีนนะคะล้วนแล้วแต่มีเลซิตินเป็นองค์ประกอบทั้งนั้นเลยนะคะ โดยเฉพาะสารโคลีนในเลซิตินนะคะจัดเป็นส่วนประกอบของสารสื่อนำประสาทนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณทางเคมีนะคะที่มีลักษณะคล้ายกระแสไฟฟ้านะคะทำให้เกิดการถ่ายทอดความรู้สึก หรือข้อความต่างๆค่ะ เหมือนเป็น messenger ส่งข้อความสมองของเรากับร่างกายของเรานะคะ อ่าเขาจะถ่ายทอดนะคะความรู้สึกข้อความข้อมูลต่างๆ ผ่านเข้าไปในระบบประสาทนะคะโดยอาศัยการเชื่อมกันระหว่างเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์นะคะ คือเรื่องของประสาทเซลล์ประสาทนั้นเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ หรืออ่า จากเซลล์ประสาทสู่กล้ามเนื้อนะคะทำให้เกิดการถ่ายทอดพวกอารมณ์ต่างๆ ความจำความรู้สึกนะคะ การพูดการเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าเราขาดการสื่อสารของกระแสประสาทพวกนี้ค่ะ จะทำให้ร่างกายค่ะตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆเนี่ยอย่างเชื่องช้านะคะ สังเกตดูใครที่มีปัญหาเรื่องอ่า ไขมันในเลือดหลอดเลือดสมองอ่ะอ่า พอสักพักเนี่ยเขาจะเป็นคนเชื่องช้าคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกนะ อันนี้เรื่องจริงนะ เจอกับประสบการณ์จริงๆมาแล้วกับคนใกล้ๆตัวนะคะ และเกิดความไม่สัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ อ่านอกจากนี้เนี่ยตัวเลซิตินยังอาจทำให้มีการเรียนรู้ดีขึ้นนะคะ มีความจำดีขึ้น รวมทั้งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับผู้ที่มีความเครียดสูงด้วยนะอืมเนื่องจากตัวเลซิตินนะคะสามารถเข้าสู่สมองได้โดยตรงทางกระแสเลือดนะคะทำให้เกิดการดึงเอาเลซิตินไปใช้ขณะที่มีความเครียดสูงได้ทันทีนะคะ ดังนั้นเลซิตินจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีความเครียดสูงได้ด้วยนะ ใครเครียดก็ลอง เพิ่มปริมาณเลซิตินดูนะคะ และจากการศึกษาเลซิตินนะคะผลต่อผลของ การทำงานของสมองค่ะในผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะ ก็จะพบว่าการเสริมเลซิตินในขนาดควบคุมนะคะก็คือมันมีปริมาณที่เราทดลองอยู่นะคะเขาก็จะให้ผลในเชิงพฤติกรรมที่เป็นบวกนะคะอย่างไรก็ตามก็ยังต้องพิสูจน์และก็ศึกษาเพิ่มเติมอีกแต่ว่ามันก็มีผลกับสมองเยอะๆมากเลยนะคะ อืม เลซิตินอีกับตับนะคะอันนี้สำคัญนะคะเพราะตับมีสำคัญกับร่างกายเรามากๆนะคะเหมือนกันนะคือจริงๆมันสำคัญทุกตัวละค่ะอวัยวะยังในร่างกายเรานะ อ่าเลซิตินกับตับจากการศึกษาของอ่าไลเบอร์และคณะนะคะในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ให้ข้อมูลว่าอ่าเขาไปทดลองในลิงบาบูนนะคะที่มีปัญหาการสะสมไขมันในตับและกับตับแข็งนะคะอันเป็นผลมาจากแอลกอฮอล์นะอันนี้สังคมเราก็นิยมทานแอลกอฮอล์กันเหมือนกันเห็นไหมคะ เขาบอกว่าหากได้รับการเสริมเลซิตินชนิดที่มีฟอสฟาติดิลโคลีนนะคะ ซึ่งมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงเนี่ยจะสามารถบรรเทาอาการลงได้นอกจากนี้การเสริมเลซิตินยังสามารถชะลอนะคะปัญหาการสะสมไขมันในตับของลิงบาบูนนะคะอันจะนำไปสู่ปัญหาตับแข็งในภายหลังนะคะซึ่งการศึกษานี้จะต้องทำการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมในมนุษย์อีกแต่ว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะอ่า อ่านี้นี้เรามาดู สรุปนะคะคุณประโยชน์ของเลซิตินนะคะก็หลักๆเลยก็คือควบคุมระดับคอเลสเตอรอลใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็สองช่วยในการกระบวนการเผาผลาญไขมันและนำไขมันไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะคะสามก็คือเรื่องการสร้างสารสำคัญต่างๆในร่างกายนะคะเช่นพวกเอนไซม์ฮอร์โมนนะคะสารเคมีระบบภูมิคุ้มกันนะคะการแข็งตัวของเลือดเป็นต้นนะคะและสี่นะคะเป็นอองค์ประกอบของเยื่อบุของเซลล์นะคะเลซิตินจะถูกใช้ในการสร้างเยื่อบุผิวเซลล์ต่างๆเช่นเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ผิวหนังรวมถึงเซลล์ของอวัยวะต่างๆอีกด้วยนะคะ และข้อห้านะคะช่วยในกระบวนการดูดซึมวิตามินที่ละลายได้ในไขมันได้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะก็คือเราทานสิ่งดีๆอะไรเข้าไปค่ะเขาก็จะเป็นตัวช่วยนำไปให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยวิตามินจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆใช่ไหมคะก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำและวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะการรับประทานเลซิตินอีจะช่วยให้ร่างกายของเราอะสามารถนำวิตามินที่ละลายในไขมันเช่นพวก เอ ดี อี เค นะคะดูดซึมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะร่างกายก็จะดูดซึมไปยังลำไส้เล็กในอัตราที่ดีนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะคุณประโยชน์เลซิตินจบไปแล้วนะคะเรามาดูคุณประโยชน์ของวิตามิน อี กันด้วยนะคะเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เกริ่นมาเบื้องต้นเราเรียกว่าเลซิตินและก็ E ใช่ไหมคะอ่าก็แสดงว่ามีวิตามิน E เป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนะคะคุณประโยชน์ของวิตามิน E นะคะเขาจะเป็นสารต้านการเกิดอนุมูลอิสระนะคะหรือว่าสารที่ทำให้เราแก่เร็วแก่ง่ายอะค่ะอ่าหรือเขาเรียกว่าสาร antioxidant นะคะตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยนะคะป้องกันเซลล์หรือเนื้อเยื่อในร่างกายนะคะมิให้ถูกอนุมูลอิสระทำลายนะคะทำให้ช่วยชะลอนะคะความร่วงโรยของผิวพรรณนะคะช่วยนะคะลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆนะคะเช่นพวกต้อกระจกโรคหัวใจเป็นต้นนะคะอันนี้เน้นๆโรคหัวใจเลยนะคะสองนะคะทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะส่งผลให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกายได้ดีขึ้นสามนะคะวิตามิน อี เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์นะคะโดยอาจลดโอกาสของการเป็นหมันได้ด้วยอันนี้มีงานวิจัยเยอะมากเลยนะคะเรื่องวิตามิน อี กับเรื่องของระบบสืบพันธุ์ตรงนี้นะคะและสี่ช่วยไม่ให้เลือดแข็งตัวและลดการเกิดลิ่มเลือดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลดความเสี่ยงเรื่องของการที่ว่าเส้นเลือดสมองแตกเส้นเลือดหัวใจตีบพวกนี้ลดได้
ผลิตภัณฑ์นะคะเลซิติน อี ของเรานะคะจึงช่วยได้ครอบคลุมครบทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเรื่องของอาหัวใจหลอดเลือดนะคะเรื่องของนิ่วในถุงน้ำดีนะคะหรืออาจะประโยชน์ในด้านของการดูแลตับนะคะเขาก็จะช่วยได้นะคะกระปุกละหกร้อยนะคะมีหนึ่งร้อยสิบเม็ดนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะสาธิตในส่วนของผลิตภัณฑ์เลซิติน อี นะคะให้ได้ชมกันนะคะตัวเลซิติน อี ตัวนี้นะคะตัวผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์ของเรานะคะมีสรรพคุณก็คือช่วยมันจะช่วยหลายๆอย่างมากเลยค่ะแต่วันนี้จะมาโชว์เด่นในเรื่องสรรพคุณของการที่ทำให้ไขมันนะคะอนุภาคของไขมันเนี่ยแตกตัวนะคะได้ก็ตัวเลซิติน อี ก็เลยไปช่วยเรื่องของการลดไขมันในตับได้ด้วยนะคะลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่ามันลดได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นเม็ดนะคะเม็ดสามเหลี่ยมนะคะเม็ดสามเหลี่ยม
นี้ ทานโดยการที่เคี้ยวนะคะ เคี้ยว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 ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ทานน้ำตามเยอะๆนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะไปดึงไขมันนะคะ ที่เกาะตามผนังลำไส้ผนังหลอดเลือดของเรานะคะ ให้แตกตัวแล้วก็สลายออกมาได้นะคะ แล้วก็จะไปดักไขมันใหม่ที่เราทานเข้าไปได้ด้วยนะคะ อันนี้บดมาแล้วนะคะ บดบดให้ละเอียดแล้ว เพราะว่าการทานอย่างที่บอกเมื่อกี้เราต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ อันนี้ให้ดูว่า เอาหลอดนี้ก่อนนะคะ เอาแก้วนี้ก่อน เนี่ยก็คือ ในแก้วนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวแทนของน้ำหรือว่าในร่างกายของเรานะคะ น้ำในร่างกายของเราเนี่ย ก็จะให้ดูว่าอันนี้แทนยาวแก้วยาวๆ อันนี้แทนหลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดยาวๆในร่างกายของเรา เสร็จแล้วในร่างกายของเราค่ะ ในแต่ละวันเนี่ยเราหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทาน น้ำมันไม่ได้ใช่ไหมคะ เราอาจจะเราไม่ได้ทานน้ำมันโดยตรงหรอกค่ะ แต่มันแฝงมาในรูปแบบของอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทอดนะคะ หมูทอด ไก่ทอด ปลาทอด หรือไข่เจียวผัดผักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทานในชีวิตประจำวันนะคะ มันจะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบนะคะ เช่นพวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะ ที่เราชอบทานอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาจะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบเยอะนะคะ อันนี้ใส่ให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนหลอดเลือดของเราอะค่ะ ถ้าหลอดเลือดของเราอะค่ะ คนที่เขาเป็นโรคหัวใจหรือโรคอะไรที่เกี่ยวกับเลือดอะค่ะ ก็คือเขาจะมีไขมันเนี่ยไปเกาะแล้วก็อุดตันที่ผนังของหลอดเลือดใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว อ่าให้ดูเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ พออุดตันในผนังหลอดเลือด อันนี้เป็นสีผสมอาหารนะคะ ให้ดูว่าอ่าพอพอเรามีไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดในเส้นเลือดของเราอะค่ะ พอ พอไขมันอุดตันเยอะๆค่ะ เลือด ก็จะไหลเวียนนะคะ ได้ไม่ดีนะคะ ได้ไม่ดีหรือถ้าอุดตันไม่เยอะค่ะ มันก็จะไหลเวียนได้ไม่ดี แต่ถ้าอุดตันเยอะแบบเส้นเลือดตันไปเลย เส้นเลือดสมองตันใช่ไหมคะ เส้นเลือดหัวใจตีบหรือตัน ต่อไปเขาก็จะแตกได้นะคะ แต่วันนี้มาให้ดูในตัวของผลิตภัณฑ์ นิวทริไลท์เลซิตินอีค่ะ ว่ามันจะช่วยได้ยังไงนะคะ ก็คือเนี่ยจะเห็นว่าเลือดเนี่ยเขาก็พยายามนะคะ จะแทรกตัวในน้ำมันเพื่อให้ลงมาให้ได้นะคะ เพื่อจะ ไหลเวียนในหลอดเลือดให้ได้ แต่มันก็ยากมากนะคะ ที่ที่ที่จะไหลเวียนได้นะคะ เดี๋ยวให้ลองดูว่าถ้าเราลองทานเนี่ยเลซิตินอีที่บดมาแล้วนะคะ ลองทานเลซิตินอีจะมีผลยังไงบ้างนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมคะ เนี่ย ตัวเลซิตินอีอะค่ะจะช่วย ทำให้อนุภาคของไขมันนะคะแตกตัว
ภาคของไขมันก็จะแตกตัวนะคะ
ทำให้เส้นเลือดของเราอะค่ะ ไหลเวียนได้เป็นปกตินะคะ เนี่ยถ้าเราไป เดี๋ยวให้ดูอีกนะคะ ถ้า เรื่องของไขมันในหลอดเลือดนะคะถ้าเราจะใช้ในเรื่องของการหมอถ้าเราไปหาหมอค่ะคุณหมอจะรักษาไม่ได้นะคะในเรื่องของไขมันเนี่ยแต่เนี่ยเราถ้าเราลองทานเลซิตินอีค่ะเขาก็จะช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดไปเรื่อยๆนะคะทำให้หลอดเลือดสะอาดขึ้นนะคะเนี่ย เลซิตินอีจะทำให้ไขมันนะคะค่อยๆเขาจะค่อยๆดึงตัวไขมันลงมาด้วยนะคะเนี่ยทำให้เห็นชัดเลยนะคะตัวนี้ เนี่ยดูให้ดูเลยนะคะปฏิกิริยาชัดเจนมากนะคะเนี่ยค่อยๆทำให้เลือดมันไหลเวียนลงมาได้หมดนะเสร็จแล้วดึงไขมันลงมาได้ด้วยนะคะเลซิตินอีนะคะกระปุกนี้หนึ่งร้อยสิบเม็ดราคาแค่หกร้อยบาทนะคะทานให้ต่อเนื่องนะคะวันละสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด